สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ค่ะ ต่างประเทศหยุดบางกองทุนรวมถึง เค ที Japan เค ที เจ พี Fund และ เค ที Mining โปรดตรวจสอบปฏิทินก่อนทำรายการนะคะ เงินเฟ้อ ซี พี ไอ สหรัฐมกราคมบวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ year on year สูงสุดตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง เงินเฟ้อพื้นฐานบวก หกเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าคาดทั้งคู่ จำนวนผู้ขอสวัสดิการว่างงานครั้งแรก สองแสนสองหมื่นสามพัน ลดลงและต่ำสุดใน ห้า สัปดาห์ ตลาดแรงงานแกร่งส่งผลให้ค่าจ้างแท้จริง หักเงินเฟ้อแล้วขยายตัวได้แม้บางเฉียบ บวก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ month on month โดยมาจากค่าจ้างเฉลี่ยรายชั่วโมง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ month on month ลบด้วยเงินเฟ้อทั่วไป ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ month on month ค่ะ โดยตลาดหุ้นสหรัฐคล้ายใจสู้ช่วงแรก แต่สุดท้ายตายเรียบแดงฉานทุกดัชนีหลัก และลบกันทั่วๆทั้ง สิบเอ็ด กลุ่มของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นำลงโดยพวกไม่ชอบดอกเบี้ยขึ้นหรือ rate sensitive อย่าง Real Estate Utilities และขาประจำที่ช่วงนี้เด้งเมื่อใดก็โดนขายคือเทคโนโลยี โดยทั้ง สาม sector ดังกล่าวดิ่งแรงกว่า ลบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อคืน ส่วนสาย Value Cyclical ลบไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ คือ สาม ประสาน Energy Financials และ Materials ตอกย้ำธีม The Great Rotation ในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งนักกลยุทธ์ KTAM เผยภาพใหญ่ไว้แล้วตั้งแต่ เก้า มกราคม ขอนำประเด็นสำคัญมาเล่าให้ฟังชัดๆ อีกครั้งค่ะ กระแสเงินลงทุนเปลี่ยนตัวเล่นหรือ Rotation ออกจากหุ้นเติบโตสูงกลุ่ม ไอ ที Communication Service ไปเข้าหุ้นวัฏจักรอิงสภาพเศรษฐกิจอย่าง Energy Financials ซึ่งแนวโน้มราคาน้ำมันและยิวพันธบัตรเป็นปัจจัยหนุน คำถามเงินล้าน Rotation รอบนี้ฉาบฉวยหรือจะลากยาว Transitory Inflation เงินเฟ้อสูงแค่ชั่วคราว คุณเจอโรม พาวเวล ประธานเฟดประเมินแนวโน้มราคาผิดอย่างรุนแรง ก่อนกลับลำช่วงปลายปีซึ่งช้ามากค่ะ เป็นบทเรียนสอนเราให้เปิดใจไม่มองข้ามสัญญาณการเปลี่ยนแปลงกระบวนทัศน์หรือ Paradigm Shift เศรษฐกิจสหรัฐปัจจุบันต่างจากยุค สองพันสิบ ถึง สองพันยี่สิบ หลังวิกฤตการเงินโลก demand อ่อนแอ แต่ปัญหาของทศวรรษใหม่คือขาดแคลน supply เรานำเสนอ Paradigm Shift ข้อนี้ไว้ในสั้นได้ยาวดี เค ที Finance สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ฝั่ง demand แข็งแกร่งเพราะผลสืบเนื่องของนโยบายกระตุ้นช่วงวิกฤต และตลาดแรงงานสหรัฐตึงตัวจนเข้าสู่ยุคทองของลูกจ้าง ภาวะเงินเฟ้อสูงจึงน่าจะลากยาว เช่นเดียวกับปัจจัยขับเคลื่อนปรากฏการณ์ Stock Rotation เป็นไปได้ว่า Rotation จะลากยาวเช่นกัน สถานะลงทุนที่ใช้รับมือเงินเฟ้อสูงยาวนาน และดอกเบี้ยขาขึ้นรอบใหญ่ประกอบด้วย น้ำมัน เค ที Oil หุ้นกลุ่มพลังงาน เค ที Energy หุ้นกลุ่มการเงิน เค ที Finance หุ้นญี่ปุ่น เค ที Japan เค ที เจ พี Fund เลือกซื้อสะสมได้ตามระดับความเสี่ยงของแต่ละบุคคลค่ะ หลังจากนำเสนอบทความดังกล่าวมีพัฒนาการสำคัญคือ จีนกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเร่งลงทุนโครงสร้างพื้นฐานและภาคผลิต ช่วยเสริมปัจจัยบวกระยะสั้นถึงปานกลางอย่างมีนัยสำคัญสำหรับกลุ่มโลหะและเหมืองแร่ ปัจจุบันเราจึงเพิ่ม เค ที Mining เข้าไปใน Shopping List ของธีมนี้ด้วยค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ เซ็ต Index ปิดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามจุดศูนย์ศูนย์ จุด ลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย หนึ่งแส นหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบห้า ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยแกว่งไซด์เวย์กรอบแคบ มีแรงซื้อกลุ่มแบงก์เทรดต่ำกว่า พี อี ขณะเดียวกันค่ะ ก็มีแรงขายกลุ่ม พี อี สูงด้วย ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ หนึ่งจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในฝั่งของค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบสองบาทหกสิบห้า สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐโดยเงินบาทยังคงแข็งค่าต่อเนื่อง และแข็งค่ามากสุดเมื่อเทียบกับสกุลเงินอื่นๆในภูมิภาค เป็นผลจากการเข้ามาของโฟลว์ทั้งในฝั่งพันธบัตรและตลาดหุ้น มาทางฝั่งของเอเชียกันบ้างค่ะ นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดบวกเป็นวันที่สามติดต่อกัน โดยได้รับแรงหนุนจากการที่บริษัทจดทะเบียนของญี่ปุ่น เปิดเผยผลประกอบการที่แข็งแกร่ง นิกเกอิปิดไปที่ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบหกจุดศูนย์แปด จุด บวก ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกเล็กน้อยค่ะ ท่ามกลางการซื้อขายที่ผันผวน เนื่องจากนักลงทุนยังคงกังวลเกี่ยวกับหลายปัจจัย ซึ่งรวมถึงการคว่ำบาตรทางการค้าจากสหรัฐ และการที่เฟดมีแนวโน้มปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย โดยเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดไปที่ สามพันสี่ร้อยแปดสิบห้าจุดเก้าหนึ่ง จุด บวก ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดร่วงลงกว่า ห้าร้อย จุดในวันพฤหัส เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐที่พุ่งขึ้นสูงกว่าการคาดการณ์จะผลักดันให้เฟดเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย นอกจากนี้ค่ะตลาดยังถูกกดดันมากขึ้นหลังจากที่คุณเจมส์บูลาร์ดประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์ได้ส่งสัญญาณสนับสนุนให้เฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยรุนแรงถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบเอ็ดจุดห้าเก้า จุด ลบ หนึ่งจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สี่พันห้าร้อยสี่จุดศูนย์แปด จุด ลบ หนึ่งจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบห้าจุดหกสี่ จุด ลบ สองจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดปรับตัวลงค่ะ เนื่องจากหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีร่วงลง หลังถูกกดดันจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรที่ปรับตัวขึ้น และการเปิดเผยผลประกอบการที่อ่อนแอ ซี เอ ซี สี่สิบ ปิดที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยหนึ่งจุดห้าห้า จุด ลบ ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบจุดสี่สี่ จุด บวก ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบสองจุดสี่ศูนย์ จุด บวก ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ หลังสหรัฐเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อพุ่งขึ้นเกินคาด ซึ่งจะเป็นปัจจัยหนุนให้เฟดเร่งการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ส่วนสัญญาน้ำมันดิบเรซัสตลาดนิวยอร์กปิดบวกติดต่อกันเป็นวันที่สองค่ะ เพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ แปดสิบเก้าดอลลาร์แปดสิบแปดเซนต์ต่อบาร์เรล โดยได้รับปัจจัยหนุนจากสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐที่ปรับตัวลดลงในสัปดาห์ที่แล้ว อย่างไรก็ดีค่ะ บรรยากาศการซื้อขายในตลาดได้รับแรงกดดันจากความกังวลที่ว่าเฟดอาจเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อ หลังสหรัฐเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อพุ่งขึ้นและระดับสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปี ส่วนในฝั่งของเบรนท์เองค่ะ ลบไป ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เก้าสิบเอ็ดดอลลาร์สี่สิบเอ็ดเซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกเพียงเล็กน้อยในวันพฤหัสค่ะ โดยตลาดถูกกดดันจากการแข็งค่าของดอลลาร์และการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ หลังสหรัฐเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อพุ่งขึ้นเกินคาด ซึ่งจะเป็นปัจจัยหนุนให้เฟดเร่งการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย โดยสัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์สมเดือนเมษายนบวกขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดไปที่ หนึ่งพั พันแปดร้อยสามสิบเจ็ด ดอลลาร์ สี่สิบ เซนต์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันจันทร์ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ